ทีเบอร์ไปสิบทีไป โอ้ สีทองเราจะตัดย้อนแสงเหมือนเดิมฟึบ ฟึบ cross มาอีกสิบครั้งรอบนี้ปาดสวนทาง อุ้ยสถานะปั๊บ stun มัน เออ stun สวยตอนมันใส่ skill อย่างนี้แหละแจมแมว สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนวนักรัไรและวันนี้คุณอยู่กับเกม Cloud Song วันนี้นะครับผมจะบอกทุกๆคนเลยว่าผมจะมาทำการเปิดกาชาหานะครับผมสัตว์เลี้ยงนี่เลยห้าดาวซึ่งรอบที่แล้วผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่าที่ผมเปิดได้ห้าดาวโอกาสมัน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราเปิดได้อนุบิสมานะครับผมโอ้โห วันนี้นะครับสายเวทของผมเขาบอกว่าให้หาอ่ามังกรไฟนะครับก็คือตัวนี้โอ้โห โจมตี damage ไฟอย่างรุนแรงนะครับตัวที่สองมังกรลมนะครับแต่ผมคิดว่านะสาย พี วี พี อย่างเราผมหาต้นไม้ดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมต้นไม้อะผมมาดูแล้วเว้ยว่าความสามารถมันคือฟื้นฟู เอช พี จาก M Attack ของสัตว์เลี้ยงแล้วล้าง debuff ด้วยเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะทำให้เรา พี วี พี โหดนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำเจ้าตัวนี้นะครับจะทำเจ้าตัวนี้หนึ่งตัวอ่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับวันนี้คือมันเลือกไม่ได้หรอกนะครับแต่เราจะได้ตัวอะไรบ้างเออแต่ว่าจริงๆแล้วสี่ดาวเก่งๆก็มีเยอะนะครับแต่ว่าระดับผมแล้วนะครับราชาตู้เลดทุกคนรอคอยดูคลิปวิดีโอผมเปิดกาชาใจจดใจจ่อผมบอกเลยเกมนี้มันสนุกที่สัตว์เลี้ยงนี่แหละคือเรามีเราและคู่หูเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้สามตัวมันโคตรจะเป็นอะไรที่แบบสนุกนะแล้วตัวละครของเราเนี่ยสัตว์เลี้ยงเราสามารถที่จะเลี้ยงดูได้ด้วยนะครับกดเลี้ยงดูแล้วมันจะสุ่ม stat max ที่สี่สิบนึกออกไหมเออมันจะสุ่ม max ที่สี่สิบแล้วก็มันจะให้คุณเลือกว่าเอาหรือไม่เอานะครับผม stat โอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าตรงสายนี่คือเทพๆนี่เลี้ยงยากนิดนึงนะครับแต่เลี้ยงมาได้แล้วคุ้มแน่นอนโอเควันนี้นะครับนอกจากเราจะสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงแล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มแฟชั่นด้วยนะครับอ่ะพูดแล้วก็เดี๋ยวเราไปแฟชั่นก่อนเลยสักสิบกล่องนะครับผมซื้อแบบรวดเร็วแบบสิบอันเลยได้ไหมเอามันได้แค่อันเดียวซื้อแบบสิบอันเลยวิธีรับ อ่านี่มันกดเลขตรงนี้ได้ครับผมเอามาอีกสิบเก้าอันไป สิบเก้าอัน จัดไปเลยละกันมาวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มแฟชั่นนะครับซึ่งหลากหลายชุดเนี่ยมันก็เท่มากพอสมควรนะครับผมแล้วแต่คนจะชอบเลยนะหรือถ้าเราไม่อยากจะสุ่มเราก็สามารถที่จะสร้างได้เองเลยจากการหาเอาตามกิจกรรม quest และก็ map เนี่ยครับเห็นไหมครับเราจะสามารถที่จะสร้างชุดสร้างอะไรได้เลยซึ่งของผมอ่ะผมใช้วิธีของจริงไงเข้าใจปะทีเบอร์ไปสิบทีไป โอ้ สีทองมาหรือเปล่า ของจริงไงซึ่งของผมอ่ะผมใช้วิธีของจริงไงเข้าใจปะโอ้เรียบร้อยเลยครับเรายังเหลือสุ่มอีกหนึ่งครั้งผมขอกับแฟชั่นแค่สองครั้งพอเพราะผมจะไปเล่นสัตว์เลี้ยงผมอยากปั้นสัตว์เลี้ยงโหดๆมานะครับคลิปวิดีโอต่อๆไปจะได้ให้ทุกคนเห็นพัฒนาการของสัตว์เลี้ยง พี วี พี ในขั้นที่ระดับสูงแล้วผมแบกอ่าคนในกิลลงดันเป็นไงเท่ปะเออมาอีกสิบครั้งครับผมจัดไปในสาม สอง หนึ่งกด มันต้องมาแล้ว สีลุงเป็นประกาย เออ โอ้สร้างทรงผมได้แต่มันยังไม่พอครับมันยังไม่พอสำหรับผม เอาไงดีวะเหลือสักชุดดี อีกครั้งหนึ่งน่าจะได้อีกหนึ่งชุดแล้วแต่ไม่เอาเดี๋ยวผมไปเอาสัตว์เลี้ยงก่อนถ้าสัตว์เลี้ยงผมพอใจแล้วเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเปิดอันนี้อีกทีหนึ่งนะมาครับผมและอันนี้ก็คือดอกจากกิจกรรมนะครับหมายความว่าอะไรนะครับผมเป็นดอกไม้ที่ผมเนี่ยทำการเก็บสะสมจากการลง quest รายวันอะไรต่างๆนานามีอยู่สี่สิบอันและเพชรที่เหลือของเราตอนนี้นะครับมีอยู่อีก สี่พัน กว่าเพชรนะครับรับรองว่ามันแน่นอนคลิปวิดีโอนี้มาลุยกันเลยนะครับอันนี้คืออะไรห้าธาตุกดเลยแล้วกันเอออันนี้ fix ธาตุ fix ธาตุลมเท่านั้นมังกรลมเหรอโอ้โห สี่ดาวสองตัว สี่ดาวสามสี่ตัวครับผมแล้วก็เป็น จิ๊กซอห้าสิบเศษสัตว์เลี้ยงหายากเกรดลมได้เลยนะครับต้องแต่ต้องห้าสิบเศษเราได้มาสิบเศษเท่านั้นอ๋ออันนี้ใช้รี reset สัตว์เลี้ยงนะครับผมในระดับเดียวกัน โอเคปลุกพลังไปเลย ปั๊ม ดาวม่วง ยืนยัน สองตัวมาแล้ว โอเคอ๋อมันให้มาเป็นเศษไงมันให้เราแบบอาจจะใช้เป็นเศษหรือว่าเราจะเรียกออกมาได้เลยนะครับผม มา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 สี่สิบครั้งเริ่มจากการเปิดหากระดิ่งอัญเชิญ สามถึงห้า ดาวก่อนครับผมไป เคยได้อนุบิสมาแล้วทำไมจะไม่ได้อีกรอบเฮ้ยม่วงโอ้บัฟฟี่หนึ่งตัว เออ damage ธาตุลมมาแล้วครับตัวแรกตัวที่สอง โอ้ม่วงอือหือ เฮ้ยทองทอง เออโอ้โห ฟีนิกซ์ครับผม เอาไงดีโจมตีกลุ่ม สังหารนะครับเป็นธาตุลมฟีนิกซ์เมื่อโจมตีจะดูด เอช พี จาก damage ที่สร้าง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยสมกับเป็นนกคืนชีพ skill เขาบอกว่าบินขึ้นฟ้าใช้พลังพายุพุ่งไปเขตที่กำหนดสร้างอา damage ห้าร้อยเหรียญพร้อมทำให้ลอยและในหนึ่งวิทำให้ช้าลงก็คือ stun หนึ่งวิแล้วก็อ่า slow เรียกว่า slow ดีกว่านะครับทำ damage กับ slow ทำ damage กับ slow แล้วตัวเองดูดเลือดด้วยอืมเอาจริงๆนะไม่ได้แย่แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาวิธีใช้ก่อนตัวนี้ต้องหาวิธีใช้ก่อนต่อไปโอ้โหหลักๆมาเน้นๆคือสองตัวละครเอ้ยหนึ่งตัวละครคือฟีนิกซ์ครับผมมาเน้นๆเลยคือฟีนิกซ์ โอเคมาต่อเนื่องครับผม Cloud Song ข้าขอเรียกอัญเชิญเจ้าต้นไม้ห้าดาวม่วงว่ะ โอ้ม่วงโอ้ตัวเดิมเลย stat เหมือนเดิมเลยต่อไป ม่วงอีกหนึ่งตัวโอ้เหมือนกันเลย โอ เค รอบนี้ก็ถือว่าเจ็บจุก รอบนี้ก็ถือว่าเจ็บจุกนะครับผมยินดีต้อนรับคุณเปิดแพ็คสัตว์เลี้ยงห้าดาวแล้วอุ๊ยเอาเหรออ๋อเป็นเป็นแพ็ค up up วิว ยี่สิบเก้าบาทไม่แพงครับช่างมัน มา ต่อเนื่อง กระดิ่งอัญเชิญ ใบตามใจคืออะไรอ่ะ เมื่ออัญเชิญได้รับสัตว์เลี้ยง SSR มีโอกาสสูงได้รับสัตว์เลี้ยงในที่หวังโอ้ อ๋อครบหนึ่งร้อยครั้งอะนะเราจะคาดหวังได้ด้วยโอ้เพิ่งรู้ครับผมเพิ่งรู้เพิ่งรู้เออหยุดเชิญก่อนเดี๋ยวมึงขัดดวงกูมาอีกสิบครั้งรอบนี้ปาดสวนทาง เออม่วง โอ้โล่สะท้อน damage เออแฟลชนะครับนินจาตัวเดิมเลย เฮ้ยทองมาแล้วโอ้เป็นเสือครับผม Frost Tiger เป็นเสือน้ำแข็งนะครับเป็นเสือน้ำแข็งก็บอกว่าท่าของมันก็คือโจมตีเป้าเดี่ยวอย่างรุนแรงเลยนะครับผมแล้วก็สร้าง damage พิเศษด้วยนะครับผมโอ้โหก็คือตัวนี้เป็นตัวตีเป้าเดี่ยวแบบแรงๆเลยอ่ะเหมือนแบบมีมีไว้ตัวที่สามเอาไว้ซัดบอสอ่ะนึกออกปะมีบอสตัวเดียวไม่มีลูกน้องก็เรียกออกมาแล้วซัดบุ้มแบบทะลวงเข้าไปเลยอ่ะเออโอ้โหไม่ได้มาตัวเดียวเองนะได้มาตัวเดียวเอง อ๋อเสือน้ำแข็งนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ตัวที่เราคาดหวังนะครับตัวที่เราคาดหวังไว้เนี่ยนี่คือต้นไม้ตัวนี้นะครับเอามา พี วี พี แต่ไม่เป็นไรหลายๆตัวมันก็ปรับใช้งานได้นะครับผมมาอัญเชิญอีกสิบครั้งครับผมเราจะตัดย้อนแสงเหมือนเดิมฟึบ ฟึบ cross อ่าพัฟฟี่เดี๋ยวไม่เป็นไรครับพัฟฟี่ก็ยังเอาไปข้ามได้ตัวที่สอง ทะลวงรอยฟ้า สามเออโอ้พัฟฟี่มันได้ยินว่าผมอยากได้มันก็เลยมาบ่อยหรือเปล่าเนี่ยเอา SSR มา หกเปอร์เซ็นต์ เออยังไง โอ้ สองตัวเรียบร้อยสำหรับฟีนิกซ์ มาสองตัวแล้วครับ damage ถ้า up ดาวนะมันก็จะขึ้นมาเป็น หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเร็วหนึ่งวินะครับผมเห็นผลเนี่ยผมว่าน่าจะต้องขั้นสองนะที่ลดความเร็วสองวิเนี่ยอันนี้น่าจะเริ่มเห็นผลแล้วว่า slow จริงๆนะทำให้เราต่อ damage ต่อ combo skill ได้ โอ้โห ก็ยังไม่ใช่ ก็ยังไม่ใช่ที่เราชอบอุ้ยเมื่อกี้ถ้ากดต่อไปเลยมันมันมันเจ็ดร้อยอ่ะอ๋อเรามีสองอันไง อ่านี่ก็จะเจ็ดร้อยยี่สิบไป สวนนี่แหละทองมาตลอด เอาละ ตัวแรก กุมมี่ ตัวที่สอง เอ้ยโอ้โหดูคน drop ของทองกันดิ เฮ้ยตัวนี้ยังไม่มีนี่หว่าตัวนี้ยังไม่เคยมีนี่ โล่กลุ่มโอ้เป็นตัว buff ครับผมนี่ไงใช้ตัวนี้แทนได้เลยครับสร้าง M Damage และล้างผล buff บนตัวของเป้าหมายที่มีอยู่โอ้อันเนี้ยไม่ใช่ลบ debuff แต่ว่าถ้าเป้าหมาย buff อะไรอยู่อะเราล้างออกเว้ยให้เขากลับมาเป็นแบบเดิมได้รับได้รับ cri rate ลด หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือติด cri ยากขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอช พี จากสัตว์เลี้ยงโอ้ตัวนี้เป็นตัว support ครับตัว support เอ้ยยาได้แค่สองตัว ต่อไปเลยต่อเนื่องฟันจากกลางลงมาซึม เออ สามตัวต่อไป โอ้โห ไทเกอร์แมนตัวนี้มีแล้วเยอะเลยด้วย ทองมาหน่อยเพื่อนโอ้โหพัฟฟี่ทองสี่เลยเว้ยอุ้ยตัวนี้ยังไม่เคยเห็นเพิ่มพลังโจมตีของเจ้าของ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่ม cri rate สิบไอตัวนี้นี่คือแม่งเกิดมาเพื่อ assassin กับไอตัวพวก damage กายภาพโดยเฉพาะเลยครับเมื่อออกรบ up โอ้แต่มันมันมาได้ skill อันนี้ออกรบ up INT ให้กับเจ้าของ <laughs> ทอง และโอ้แพนด้าโอเคอยู่โอเคอยู่ stun กลุ่มครับมันเป็นตัว ซี ซี ครับผมสามารถที่จะเอามาใช้แบบใช้ได้หลากหลายอ่ะคือเป็นตัว ซี ซี อ่ะนะไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรืออะไรแค่มันมาทำ ซี ซี มันช่วยได้เยอะครับผมเมื่อโจมตีทั่วไปแก่เป้าหมายมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage ใส่เป้าหมายหนึ่งครั้งตีเบิ้ลตีเบิ้ลอ่ะเออไอตัวเนี้ยมันก็คือตีเบิ้ล combo ป๊อปป๊อปสองทีแต่ว่า damage เบากว่าครั้งแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเข้าแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill ติดตัวด้วยก็คือสวรรค์พิโรธอย่างที่ผมบอกครับสร้าง damage กายภาพเป็นวงกว้างและมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun สองวิ slow เนี่ยคุณยังขยับตัวได้นะเว้ยแต่ stun สองวิเนี่ยคือมันเดินไม่ได้เลยไงเออผมว่าตัวนี้แม่งจัดจ้านนะถ้าถามผมนะถือว่าดีถือว่าดีเอาไว้เดี๋ยวจัด tier ให้นะครับถ้าเล่นไปแล้วโอเคแพนด้าลมต่อไปครับอีกสักสิบอัน let's go ตัดลงมาจากตรงกลาง โอเคเพิ่ม damage critical ต่อมาโอ้ยกูมี่ เอ้ยถามจริงหมดแล้วแป๊บเดียวจัง อันนี้คืออะไรอ๋อเมื่อเราอัญเชิญเนี่ยครบ หนึ่งพัน คะแนนเราจะเลือกได้ครับผมเลือกธาตุไฟธาตุดินหรือธาตุน้ำขนนางฟ้าขนนางฟ้าเอาทำอะไรวะไม่กล้ากดโอเคเดี๋ยวผมขอดูแป๊บถ้าเราเลือกลมอ่ะอันนี้ awake ได้อันนี้ awake ได้อันนี้ลมก็น่าสนใจโอ้แต่ถ้าเราเลือกดินก็คือมังกรดินนี้เรามีอยู่แล้ว นะครับเราก็จะได้ตัวนี้เนี่ยที่ผมผมสนใจลบล้าง buff โอ้มังกรไฟมันอยู่แยกกันหมดเลยว่ะแต่ถ้าถามผมนะผมว่าเอาลมดีกว่าวะเนี่ยเอาลมดีกว่า น่าสนใจนะสามตัวละคร รับ ปลุกพลัง นั่นก็คือ สามฟีนิกซ์ สามฟีนิกซ์ขอย้ำ สามฟีนิกซ์แล้วนะครับที่จะอยู่กับเราถ้าเราเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ขออนุญาตเถอะเอาเป็นว่าเอา ssr มาก่อนอีกหนึ่งตัวนะครับผมไป กลาง ของจริง ม่วงโอ้โหมันไม่เคยมาตัวแรกเลยว่ะแฟลช ตัวที่สอง อ๋อ support อย่าบอกว่าบทนะเฮ้ย เอ้ยมาว่าป้องกันเต็มอัตราเพิ่ม เอ็ม เด็ก จากสัตว์เลี้ยงนะครับผมได้รับกันเวทด้วยนะครับผมแล้วตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเอา เอ็ม แท็กมานะครับผมฟื้นฟูเลือดนะครับพร้อมล้าง buff ทั้งหมด debuff ทั้งหมดออกนะครับผมโอ้ตัวนี้ผมจัดว่าชอบเลยนะครับจัดว่าถูกใจนะครับจัดว่าถูกใจโอ้ขาดอีกแค่สามเพชรเองอะได้ได้เปิดอีกครั้งจัดว่าถูกใจนะโอ้ถือว่า happy ครับคลิปนี้ไม่เกลือโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเลี้ยงดู นี่เลยเจ้าตัวต้นไม้ Spirit of Nature ของผมก่อนนะครับใช้สี่ขวดเดี๋ยวเรามาดูนะตอนนี้คือ stat รวมมันจะประมาณนี้พลังพันร้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเออค่า stat โดยรวมจะประมาณนี้แต่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะพอผมให้มันกินปั๊บอ่ามันสุ่มแล้วอันนี้เราเอาหรือเปล่าเราหรือเปล่าได้ def ได้ int ได้พลังโอเคเราเอามาก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็เราก็เลี้ยงดูต่อเอาหรือเปล่าเอาไปซ้ำ เอาไปมามาหนักไปทาง def กับ int นะต่อไปโอ้รอบนี้มาเลือด อ่ะประมาณนี้นะครับเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆส่วนพวกนี้มาจาก quest รายวันอยู่แล้วครับวิธีการเลี้ยงไม่ยากเลยไม่ยากเลยการทะลวงเนี่ยเงื่อนไขก็คือนะครับผมเลี้ยงดูให้เต็มหนึ่งแถวแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับถึงเลเวลยี่สิบห้าเรากดทะลวงได้เลยเป้งเข้าไปนะครับ stat เราจะ up มาเป็นหนึ่งขั้น max limit level จะกลายเป็นสี่สิบห้านะครับผมก็จะเพิ่มโบนัส stat มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่มี skill พรสวรรค์เพิ่มมาอีกนะครับผม ก็คือตอนนี้ ซี พี แม่งขึ้นไป สี่พันแปดร้อย แล้วอะ สี่พันแปดร้อย แล้วตัวเดิม สามพันแปดร้อย ห้าพัน กว่านะครับผมมันเป็นตัวทาง support เหมือนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามาแทนเจ้าตัวนี้เลย นี่ ขออนุญาตดูหน้าเจ้าหน่อยอัญเชิญโอ้โหเท่อยู่นะ นี่ฮิวทีละ สี่พัน น่ะเลือดผม หมื่นสี่พัน ฮิวทีละ สี่พัน น่ะคิดดูดิเอาละเราตัวต้นไม้มา test ในลีกหน่อยดีกว่านะครับผมมาเจอกัน พี่ๆน้องๆเจอแมคคิลลี่เลเวลสี่สิบหกตบซะหน่อยดีกว่า เรามา test ในลีกหน่อยดีกว่า มา เขียนปั๊บปั๊บออกมาก่อน ไอ้น้อง อุ้ยโหดูด อุ้ยสถานะปั๊บ stun มัน เออ stun สวยตอนมันใส่ skill อย่างนี้แหละแจมแมว ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเราถือไว้แต่เราไม่ต้องนะเดี๋ยวเรารอรอติดสถานะติดสถานะแล้วเรากดวิ่งออกมาเลยเป็นไง อ่านเกมครับน้องชาย กดวิ่งออกมาเลยอ่านเกมเขาเรียกว่าอ่านเกมไอ้น้องหนูอ่านเกมครับผม อ่านเกมเขาเรียกว่าอ่านเกมครับ มาครับจัด arena อีกสักทีขอแบบตึงๆโอ้มันไม่ตึงอะเด้ มันเจอไม่ตึงอะเด้ครับ วัยรุ่นมันเจอไม่ตึงอะเด้ โอ้ยวัยรุ่นเจอไม่ตึงเท่าไหร่มาขออนุญาตแลกแกน arena หนึ่งครั้ง มารอบนี้หมอต้นไม้มาหรือเปล่าไม่รู้นะ เออคือตัวแรกอ่ะก็คือตัวตัวที่เราจะใช้เดี๋ยวดูต้นไม้ผมยิวนะ ดูต้นไม้ผมยิวป้าโอ้เจ็บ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 ตลกไม่ได้นะเนี่ยยิวแล้วสถานะเห็นไหมผมไม่วิ่งช้าเลยอ่ะคือมันหลุดหลุดจากวิ่งช้าเลยครับผมแล้วต้นไม้แทงโคตรดีดูดิ easy เลยอ่ะ easy เลย easy เลยขอย้ำอุ้ยเจ็บเจ็บยิวได้เปล่าโอ้สิบโอ้วิมันใช้เยอะเหมือนกันนะ วิมันมันติด cooldown สี่สิบวิด้วยมั้งเมื่อกี้นานอยู่ครับแต่ถ้าถ้าถามก็คือต้นต้นไม้อ่ะเอาเลยสำหรับผมอะนะ พี วี พี อ่ะจัดจ้านเลยครับ พี วี พี เรียกว่าจัดจ้าน เรียกว่าจัดจ้านได้เลยนะครับผมเรียกว่าจัดจ้านได้เลยเอาละครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นี่ครับผม Cloud Song นะครับเพื่อนๆที่อยากจะลองนะครับผมไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอช้าผมแนะนำนะครับโหระบบเพลิดเพลินมากมายนะครับผมโอ้โหมีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยนะครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอณตอนนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมส่วนผมอยู่เซิร์ฟเวอร์สิบห้านะครับกิลชื่อเด็กนาฮีนะครับอยู่ข้างๆดาวนาเมกจากดาวโงกุลนะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมขอมาได้เลยเดี๋ยวผมรับทุกๆคนอย่างแน่นอนโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ โอ้ยมาครับผมผม drop ของแดงทุกคน ปฏิเสธไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วครับครบรอบแล้วเชี่ยผม drop ของแดง เอาว่าดู เฮียหมวกเมดตรงสายครับผมมาว่าเกมมันเลือกผมก็บอกเลยว่าเกมมันเลือกผมโอ้สุ่มรับ status นะแบบสุ่มนะครับผมอารีดิสคีแล้วก็ เอช พี นะครับอันเก่าของผมใช้ฟ้าอยู่นะรีดิสคีและ เอช พี แต่ผมสุ่มได้หมวกแดงนะครับ stat แดงเนี่ยมันมากกว่าฟ้าเอ้ยมากกว่าฟ้าอยู่แล้วฟ้าเวลสี่สิบนะพันกว่าเองอันนี้ดูดิสองพันนะครับผมแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะสุ่มอีกทีนึงว่าเราจะได้ stat ตรงสายหรือเปล่านะครับผมมาเรามาดูกันครับผม จำแนกสาม สอง หนึ่ง จำแนกอุปกรณ์นี้ต้องใช้เมื่อจำแนกอุปกรณ์นี้จะเปลี่ยนเป็นล็อกไม่สามารถ trade ได้ไป อินโอ้สี่ stat นะครับผมแต่ก็ถือว่าดีขึ้น เลือดมากขึ้น เลือดมากขึ้นกันปีคีโอ้แต่ไม่ค่อยตรงสายซะหน่อยไม่เป็นไรครับ มาเจ็ดหมื่นก็ไปแล้วลั่นลั่น ลั่นลั่นครับลั่นลั่น ลั่นลั่นครับเกมเลือกปุ่มครับขออนุญาต